ชีวิตนี้เรามีเวลา กันแค่ไหนก็เคยได้ยินบางคนได้ลองประมาณเอาไว้ ว่าอย่างดีก็แค่สองหมื่นวัน
ขนครับ คนมีขา ดังๆหน่อยพอพอไก่มีขน คนมีขา ช้างมีหาง หมามีหู หมูมีปีก
อยู่บนโลก
หมูบินหมูบิน
อันนี้หมูเมืองกาญ
ขวาหรือซ้ายก็ได้
ไม่ได้
สลับกันนะถ้าเพื่อนอีกคนนึงแบมือขวาของเราก็แบมือขวาด้วยหนึ่ง สองสามสี่ ห้า ใครถูกจับครับ ใครถูกจับยกมือหนึ่ง สองสามสี่
สี่
อ่าพี่บอกบอกว่าไง
จากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
กับตัวเองคนเดียว
เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ย เอาสอง เหยียบซ้ายครับเหยียบซ้าย สาม เอาไปปึ้งปึ้งปึ้ง ดูด้วยครับอยู่ที่เดิมอยากเกาะกลุ่มไหมถ้าเกาะกลุ่มไหม โอเคครับไปเป็นแผงจริงเลย
ชีวิตที่เดินผ่านมาเราโชคดีแค่ไหนหรือเรายังที่อยากเก็บความโชคดี เอาไว้
ยี่สิบสามค่ะ
อ่า โอเคเกมนี้ชื่อเกมมังกรลอดถ้ำนะครับ
เพื่อนมาวิ่งไปข้างหน้า
เลขสุดท้ายครับยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับ
ไปอีกหนึ่งวันจากชีวิตที่แสนสั้น
สิบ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 
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับ
ทั้งที่จริงเรามาที่
สิบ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 เร็ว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 
อีกไม่นานก็คงต้องลาจากไป อยู่ที่
ชูมือขวาครับหนึ่ง สอง สาม
สองสองสองแปด
เรื่องของทีมตัวเองนะครับทีมเราที่เราได้กลับไปนะครับเราไปทำอะไรบ้างนะครับ ครั้งแรกที่ที่ได้ จากการลงมือทำนะครับ ลองหลับตาครับแล้วก็ลอง
ต้องจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป